สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนพวกเราสามคนอยู่ที่โรงเย็น จะบอกว่าม.ศรีปทุมของเรานะคะ มีทั้งโรงเย็นและโรงร้อนแต่พาทุกคนมาดูอาหารที่โรงเย็นว่ามันมีเมนูอะไรแล้วจะบอกว่าอร่อยแค่ไหน แล้วเราไปดูกันเลยไหมว่ามันมีอะไรกินบ้าง
ไปเลยค่ะ ไปอีทไปตำไปกิน
ไป
นี่นะคะ ข้าวมันไก่ร้านเด็ดร้านดีม.ศรีปทุมค่ะ
คือจะบอกว่า น่ากินมากนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Tea Coffee ค่ะ เป็นร้านน้ำร้านเด็ดของมหาวิทยาลัยศรีปทุม ชาเย็นเลิศสุดๆ ส่วนกาแฟเข้มข้นสุดๆ ไปลองชิมกันดูค่ะ
ชาดา อันนี้ก็คือเมนูอาหารโรงเย็นในวันนี้ที่เราเลือกสรรมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้อีสมารุแอแล้วก็ดูกันไปนะคะพี่บี้กินอะไรวันนี้
วันนี้ข้าวมันไก่ 40 บาททุกคน
แล้วก็
ชาเย็นเข้มข้นสุดๆขอพูดข้าวมันไก่ก่อน น้ำจิ้ม
เด็ด
คือเด็ด ถ้าน้ำจิ้มไม่เด็ดคือไม่อร่อยไม่ว่าจะร้านไหนก็แล้วแต่ถูกไหมคะต่อมา
แล้วก็อันนี้25
อันนี้25 บาท
เป็นมื้อนี้มื้อเช้าเท่าไหร่
มื้อเช้านะคะเป็น75 บาทค่ะ
ราดหน้าหมูนุ่มนะคะทุกคนอันนี้คือจะเป็นราดหน้าหมี่กรอบอันเนี้ยถ้วยละ55 บาทบวกกับชาเขียว25เป็น80 บาท
ข้าวไข่พะโล้กับผัดผัก2อย่างแค่40 บาทเองค่ะทุกคน
แล้วแต่คนที่จะเลือกสรรว่ามื้อเช้านี้เราจะกินอะไรมันก็มีทั้งราคาปานกลางราคานักศึกษาทั้งหมดเลยไม่ได้มีแค่กับข้าวอย่างนี้นะมีแบบว่าเป็นของหวานหรือว่าผลไม้ต่างๆด้วยแล้วก็
ซูชิก็มีนะ
จริงๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราขอกินก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็จะจบไปด้วยภาพการกินของพวกเรา
ผลไม้ต่าง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยค่ะบ๊ายบาย